ครับสวัสดีครับ OHM Toy Channel นะครับวันนี้มี งาน ZD Toys นะครับ Iron Man Mark 42 นะครับก็ เพิ่งมานะครับก็ มาช้า <laughs> กว่า ช่องอื่นนะครับก็ไม่เป็นไรครับมาตอนไหนก็รีวิวตอนนั้นนะครับก็สั่งพวก ในส่วนของ Optimus นะครับงาน T0 นะครับแล้วก็ตัว Jetfire งาน T0 มานะครับสั่งมาพร้อมกันนั่นแหละครับแล้วก็ในส่วนของOptimus Comic Case นะครับก็รอสินค้ามานะครับก็ไม่เป็นไร ช่องเรามาตอนไหนรีวิวตอนนั้นช้าก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็เก็บไว้ดูได้นะฮะในส่วนของคลิปพวกนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็ได้มาอยู่ที่650 บาทนะครับตัวนี้ รวมส่งนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับในส่วนนี้ นะครับกล่องมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เอามารวม <laughs> สมาชิกเรียกพวกกันมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะครับตัวกล่องก็ ทำสวยนะชมเลยนะชื่นชมในส่วนของกล่องนะครับ ก็สวยงามด้านข้างนะครับตาลิขสิทธิ์ งานจีนแท้ นะครับ สวยนะ ขยับท่าขยับทางทำท่านี้ท่า landing ได้ โอเคเลยนะฮะ ด้านข้างนะครับ ทำสวยจริงๆนะครับตาลิขสิทธิ์ของดิสนีย์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามา unbox กันครับว่าข้างในจะมี กล่อง ในส่วนของ ลูกเล่นนะครับหรืออะไรที่แตกต่างจากตัว Mark แรกๆไหมนะครับที่ได้รีวิวไปนะครับ ครับก็ทำการแกะกล่องนะครับเดี๋ยวเรา unbox กันช่องนี้ชอบ unbox แนวตั้งนะฮะ โอเคเลยนะ คือเหมือนเดิมนะฮะ แต่ผมตินิดนึงรูปตัวนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ <laughs> นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะ เปิดออกมานะครับหุ่นยืนเท่ๆเลยสวยๆเลย นะครับ ข้างหลังก็เป็นคู่มือในการประกอบขาตั้งนะครับเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวหุ่นออกมาเลยนะ เดี๋ยวเอา <coughs> กล่องตั้งเป็นฉากก่อนนะครับ ครับในส่วนของตัวหุ่นก็ตั้งเข้ามาเหมือนในกล่องเหมือนตัวเดิมนะฮะ Mark แรกๆนะครับ มีกระดาษป้องกันนะฮะ นะครับตัวหุ่นน้ำหนักก็โอเคนะพอได้นะในส่วนของน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ตัวหุ่น นะครับยืนเองได้ไหมเพราะว่ารุ่นก่อนๆอ้าวยืนเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันดีกว่า นะครับของแถมมีอะไรบ้างนะครับมีมือนะครับ3คู่ นะครับมือปล่อยพลังนะครับ มือปล่อยพลังนะครับมือบินต่างๆแล้วก็ตัว part ไฟ ไอพ่นติดขาติดมือนะฮะแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยเขาจะ <laughs> ฐานตั้งนะครับเราจะไม่ประกอบให้ดูเพราะว่า ในส่วนของฐานนี่ เหมือนกันนะครับ ในส่วนของฐาน ครับเดี๋ยวเราลองวัดส่วนสูงกันก่อนนะ ส่วนสูง 18 เซนนะครับเท่ากันทุกตัวนะครับก็คงคอนเซ็ปต์นะฮะ ของในส่วน งาน ZD Toys นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนครับ ครับรายละเอียดนะครับเริ่มจากหัวนะฮะ หัวนะครับ ตัวนะครับขา นะสวยสมจริงนะครับของผมได้ตำหนิแล้วนี่มีตำหนิตรงนี้ นะครับ มีตำหนิตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเช็ดออกไหม นะครับด้านข้าง ด้านหลัง นะครับ ยกปีกได้ไหมตัวนี้ ตัวนี้ยกปีกไม่ได้นะฮะ เสียดายเนาะน่าจะยกปีกได้ นะครับลองดูอีกรอบ ไม่ได้นะ ด้านหลังนะครับ สีแดงยังสดใสเหมือนเดิมนะครับแต่สีเหลืองก็ ไม่เงาวับเท่าไหร่นะในส่วนนี้ ก็โอเคนะผมว่า ก็ราคานี้ก็โอเค อ่ะเรามาดูในส่วนของจุดขยับก่อน จุดขยับนะครับ หัวสามารถก้มเงยได้ไหม ได้นะฮะ หมุนล่ะหมุนได้รอบเลยนะครับ หมุนได้รอบแขน หมุนได้รอบเลยนะในส่วนนี้หมุนได้รอบเลย นะครับ นี่ เกาะไหล่ก็ต้องยกขึ้นนิดนึงพอดีมันติดนะก็เลย ไม่ได้ลองยกดู สามารถยกได้แต่มันติดตรงช่วงนี้ ยกก็ระวังหน่อยนะ ยกขึ้นได้นะครับ มือพับได้ไหม ได้ พับได้นะครับ เป็น double joint เลยนะครับมือหมุนได้ไหม โอเคหมุนได้รอบเลยนะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับท่อนแขนตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ เหมือนมาร์กก่อนๆนะฮะ เอวได้ไหมก้มเงยได้ ยกได้ไหมยกได้เหมือนเดิมฮะ เอียงได้นิดหน่อย เหมือนกันขา เหมือนเดิมลงดึงลงได้ ยกได้ดึงลงได้ก็ยกได้สุดเลยนะครับ ไปด้านหลังได้นะ หมุนได้อิสระเลยนะครับขา งอได้ นะครับ โอเคนะ สวยสมจริงเหมือนเดิมสไตล์ Iron Man ของ ZD Toys เลยเดี๋ยวเรามาลองทำท่านี้ดูนะครับ นำท่า landing ดู <laughs> ตัวนี้นะครับ ดูที่ว่าจะทำได้ไหมนะฮะ ครับก็เริ่มจาก ทำขานะครับ หมุนขาก่อนนะ หมุนขาตรงจุดนี้ก่อนนะ ดึงออกมาก่อนนะครับ คือดูจาก ช่องต่างๆนี่ก็บอกว่าต้องดึงออกมาก่อนนะครับแล้วก็หมุน นะครับเพื่อจะทำท่า นี่ ท่า ตัว เนี่ยทางขานั่งเนี่ย <laughs> landing ตัวนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ดึงนะดึงขึ้นนะดึงนะ โอเคนะครับ นะครับแขน ครับ ทำแขนนี้นะครับครับก็พลิกขานะในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็พับขาขึ้นไปตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็ดึงขึ้นมาหน่อยนะเพื่อจะได้งอได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จัดวางนะครับ นี่นะครับ ในส่วนนี้นะ ครับอันนี้ก็คร่าวๆนะ <laughs> ในส่วนของการจัดท่า นะครับ ตัวนี้ก็หมุนกลับคืนหมุนได้นะฮะ หมุนได้ปกตินะครับ หมุนได้ดึงคืนนะฮะดึงคืน นะครับจัดท่าจัดทางคืนนะฮะ ก็แล้วแต่เรานะครับจะตั้งโชว์เป็นท่า แบบไหนนะครับจะเป็นท่ายืนก็ได้อะไรก็ได้นะฮะบินก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนมือดูนะครับปล่อยพาร์ทไฟดูปล่อยพลัง ครับก็เริ่มจากเปลี่ยนมือนะครับที่เป็นปล่อยพลังนะครับในส่วนนี้ นะครับก็เป็นมือที่ มีรูนะ ครับมือที่มีรูนะครับก็ ทำการถอดเลยนะฮะ ถอดง่ายนะครับทีนี้ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ เริ่มรวมแล้วเนี่ย <laughs> ปรับท่าแป๊บเดียวเริ่มรวมแล้วอะไรเนี่ย นะฮะ ส่วนขานะครับงอนิดนึงนะครับงอเล็กน้อยนะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะใส่ part ไฟเลยนะครับ part ไฟก็เสียบใส่ง่ายเลยนะครับท่านี้ผมว่าก็โอเคนะ สวยอยู่นะครับ ขามีรูให้เสียบด้วยนะฮะ นี่ ผมว่าไม่ต้องเล่นฮอตทอยแล้วครับถ้าไม่มีตังค์ <laughs> เหมือนผม ถ้าไม่มีเงินพอไม่ต้องนั่นก็ได้ครับ เล่น งาน ZD Toys ก็ได้ครับ นะถ้ามีตังค์ก็ขยับขยายนะครับ เดี๋ยวตั้งขาตั้งดูนะครับเป็นท่าบินที่โอเคเลยสวยงามเลยนะครับในตัวนี้ ครับรัดตรงนี้แน่นหน่อย <laughs> ถ้าจะจัดท่านี้นะ โอเค นะครับก็ ผมชอบที่มันทำได้หลายท่าเนาะเพราะว่ามันขยับ ได้เยอะมากนะครับในส่วนของงานนี้นะฮะ ทุกตัวเลยชอบจริงๆนะฮะ เป็นอะไรที่ สวยงามถูกใจนะฮะ สำหรับคนที่เก็บงานพวกนี้ไว้ นะครับก็เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองปล่อยพลังดู นะครับถอด ขาปล่อยพลังกันนะ จัดท่าจัดทาง สีสันก็โอเคนะผมว่า นี่ นะครับ ท่ายอดฮิตของผมนะฮะในการปล่อยพลังเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับตัว Mark 1 ดูนะครับ Mark 1 Mark 2 ดู ครับก็ทำการเปรียบเทียบนะฮะในส่วนของ Mark 1 Mark 1 นี่ตัวนี้ <laughs> Mark 2 นะครับ Mark 42 นะครับมันกระโดดไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวเห็นว่าจะมีตัวใหม่ๆมาอีกนะครับก็รอดูนะว่าจะมาโอเคไหมนะฮะในส่วนของ งาน ZD Toys iRon MAN นะครับเห็นว่าจะออก ตัว Hulkbuster นะฮะหรือตัว Mark 50 นะฮะ หรือ Mark อื่นๆก็เดี๋ยวตามมานะครับเดี๋ยวทิ้ง รูปไปให้ดูนะครับแต่จริงๆก็มีรูปรีวิวไว้แล้วนะครับในส่วนของ Mark ต่างๆนะครับลองย้อนไปดูได้นะครับในส่วนนี้นะ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองซื้อมาจัดท่าจัดทางดูนะครับว่าสวยจริงๆสวยยอมรับเลย นะครับในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่หาซื้องาน ZD Toys อยู่นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ